โอ้ยฟังเอาเด้อลุงป้าสาธุชนหน่อยใหญ่ นี่ละเพิ่นจังมาสร้างวัดใหม่เกิดขึ้นฟู่ฟื้นรถพระธรรมเที่ยวธุดงค์เดินหา สร้างวัดวาประสงค์ตั้ง องค์หลวงปู่อำมะเนายังศรัทธาโยมต่างไหลดังเที่ยวฟังธรรมคำเศร้าทั้งเฝ้ากราบขมาในช่วงนี้ปัจฉิมไว้ย่างเขาอยากมีวัดแดนสงบหาที่ดินบ่ทันพบพวกญาติโยมที่มาไหว้เดชะบุญมาหนุนคำโชคกำนวยเข้ามาสวยองค์หลวงปู่อ่ำเพราะสิอยู่แดนสงบยามแก่เฒ่าเอาธรรม ช่วยญาติโยมปีพ.ศ. 2546พ่อแต่ว่าสิได้50ไร่อยู่บนเขาเขตอำเภอวังทองบอนแกงซ่องไหลเลี้ยวพัดมาเป็นสถานที่อุทยานความอยู่ทั้งสององค์หลวงปู่กะจังได้ สถานที่ดอกที่งาม68ไร่แท้แต่เป็นธงแสนกันดารจากศรัทธาผู้ใจใสมอบที่ดินถวายให้สานุศิษย์ก็เห็นผอมอยู่วังสารเขตวังโปงเพชรบูรณ์บอนขดโค้งงอเลี้ยวเจ้าไหลทางที่เป็นธงเวิงวางทางสิออกกับคุกคะแต่ว่าบารมีธรรมแผ่ขยายไปกว้างสิทธิ์ทั้งปวงก็เห็นผอมสามัคคีครั้งยิ่งใหญ่สร้างวัดใหม่ขึ้นมองนี้ มานี่แก้วสอพระธรรมซื้อกระดังไม้คำธุดงคะแดนสถานซื้อสันติวรญาณต่อลงนำคำทายสายบุญนำมาคำพร้อมสายธรรมองค์หลวงปู่ มวนศิษย์มาซอยก่อสร้างกุฏิน้อยเจ้าซอยกันมุ่งหญ้าแฝกเพื่อซอยกันทั้งฝนแดดให้สงพักพระธุดงค์กรรมฐานต่างก็มาโฮมเตา มีศาลาฉันเข่าหลังคามุงด้วยหญ้าแฝกแยกเป็นหลังออกใบ กุฏิน้อยเป็นห้าหลัง วัดสันติเริ่มก่อตั้งตรงวันที่ 12 ส่วน พ.ศ. คือ 2546 นั่นคือปีเดือนสร้าง พอดีตรงกับวันเข้าพรรษาคักแน่ เป็นวันแหกเริ่มต้นเดิมเข้าสร้างวัดมา การก่อสร้างนั้นนามาทุกทีผู้เป็นศิษย์ บางคนเอารถอีแตนมาซอยแฮงขนไม้ ขนทั้งใบขนทั้งต้น ขนเอามาปลูกวัดใหม่ สร้างบุญใหญ่เลิศล้นคนหุ่มเจ้าแห่ตอบ ศิษย์เห็นพร้อมสาธุโมทนา แรงศรัทธาหลั่งไหล ไกลไกลกะมาพร้อม หลอมรวมใจกันเข้าเป็นผลบุญเจ้าคักแน่ ผู้มีศรัทธาแก่เพิ่นกะทุ่มเทให้เป็นเม็ดเงิน บารมีองค์หลวงปู่อ่ำเพิ่นเอิ้นว่าบุญใหญ่มหาศาล มวลอาหารหวานคาวด้านเสบียงบ่มีน้อย มวลลูกศิษย์จาก 10 มาเป็นร้อย จนเป็นพัน จนเป็นหมื่น น่าซื่นชมคือหม่องนี้ บุญนำซี้เจ้าส่งทาง จากท่งนาเวิงว่างเลยมาเกิดเป็นวัดสันติวรญาณ เกิดเป็นอารามกว้าง บ้านกุดพันสะเดานั้น อยู่วังสารวังโป่ง ตั้งแต่ก่อนหนทางโง่คดโค้ง แต่เดี๋ยวนี้ดอกซื่อตรง โขงเขตนั้นคนกำลังหลั่งไหล ฮู้ถึงไสกะมาเมิด ฮ่วมกันมาทานรวม รวมพลังกันสร้าง องค์หลวงปู่อ่ำแปงทาง ให้ลูกหลานได้เข้าเพิ่ง สร้างวัดบ่ทันเหิง คิดเบิ่งเอาพี่น้อง สายธรรมปอง แม่นซอยแฮงแสงธรรมอยู่ แม่นซอยนำแสงธรรมอยู่ แม่นซอยนำ โอ้ยเด้อ โอ้ยเด้อ โอ้ยเด้อ